เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่กับผม YAKDAENG GAMER นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม CookieRun Kingdom เป็นเกมที่ผมเล่นตั้งแต่สมัยมันเปิดใหม่ๆ แล้วก็เลิกเล่นไปเพราะมือถือเต็ม วันนี้กลับมาอีกครั้ง คือทุกอย่างสตาร์ฟไว้ตั้งแต่ช่วงที่ผมออกไป เลิกเล่นไป คุกกี้ที่ผมมาทันตอนนั้น ก็คือตัวนี้ คุกกี้รสมะเดื่อ แล้วจากนั้นก็ไม่ได้เล่นอีกเลย วันนี้มีอัปเดตใหม่คือตัวละครตัวไหนนะ ตัวนี้ คุกกี้ครันช์ช็อกโกชิป ซึ่ง วันนี้ต้องการที่จะเอามาเพิ่มในทีม ด้วย skill ที่มันโหดเลยนะ เมื่อคุกกี้ครันช์ช็อกโกชิปโจมตีปกติจะโจมตีศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดด้วยกรงเล็บ และทำให้ติดสัญลักษณ์กรงเล็บ เมื่อคุกกี้ครันช์ช็อกโกชิปใช้ skill จะพุ่งชนเพื่อสร้างความเสียหาย และเรียกหมาป่าออกมา หากคุกกี้ครันช์ช็อกโกชิปไม่สามารถต่อสู้ได้ หมาป่าฝึกหัดก็จะกระโจนเข้าใส่และต่อสู้เอง อยู่ในระยะเวลาหนึ่ง พร้อมทั้งแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ต่อการตกอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และหากคุกกี้ครันช์ช็อกโกชิปฟื้นคืนชีพ ก็จะกลับขึ้นไปขี่หมาฝึกหัดอีกครั้ง เนื่องจากคุกกี้ครันช์ช็อกโกชิปและเหล่าหมาป่ามีน้ำหนักมาก จึงได้รับเอฟเฟกต์ knockback และโบยบินน้อยลง โอเค แล้วก็มี buff ฝูงสัตว์ รับ buff เรียกสมุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายหนึ่งครั้ง แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ บวกกับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอัตรา critical ลูกสมุนหมาป่า พลังโจมตีของผู้ใช้ skill เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิต แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมาหมาป่าฝึกหัด พลังโจมตีของผู้ใช้ skill หนึ่งร้อยสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิต สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องหมายกรงเล็บ อยู่เป็นเวลา สามสิบ วิ เริ่มทำงานเมื่อซ้อนทับ สาม อัน เครื่องหมายกรงเล็บทำงาน ลบล้าง buff และความเร็วโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบแปด วิ ซ้อนทับสูงสุด สอง อัน ความเสียหาย สองร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่สำหรับเลเวลหนึ่ง โอเค น่าสนใจมาก แล้วก็ ตัวนี้ยังก่อน วันนี้มาเล็งตัวนี้ไว้ก่อน โดย ตู้สุ่มยังอยู่ เพิ่มโอกาส ได้ตัวละครนี้อีกด้วย โดยวันนี้ผมมี ห้าหมื่นสามพัน เพชร รวมกับ ที่สุ่มอีก ยี่สิบ อัน ก็ประมาณ หกหมื่น เพชร หกหมื่น เพชรต้องได้สักตัวละ ระยะเวลาเหลืออีกสิบวัน โอเค จะรีล้อสุ่มไปก่อน ได้ไหม แม่มด เฮ้ย แม่มดตาหวาน เฮ้ย มาว่ะ ประทับตา สุ่มโลแรกจะได้เลยไหม มาดูกัน เฮ้ย ออกมาเลยเหรอ เอาไม่ใช่ เศษ ดาร์กช็อกโก้ เฮ้ย มาแล้ว ตัวนั้นก็คือ อืม หมาป่า ไม่ใช่ตัวนี้สิ หมาป่าคนละตัวกัน อืม โอ้ นี่ตู้เพิ่มโอกาส แต่ได้ตัวอะไรเนี่ย ได้ตัวอื่นเฉย เฮ้ย ตัว ออเซต ฉลาม เชอร์เบต คุกกี้อัศวิน เฮ้ย ได้ชิ้นส่วนมาสามอันว่ะ มาจากไหนเนี่ย นี่มันตู้เพิ่มเรทตัวนี้นะเว้ย สุ่มรอบแรกก็ได้ สีม่วง แต่ไม่ใช่ตัวที่ต้องการ เอาไหม ตาหวานอยู่ไหมแม่มด เออ ไม่ได้แล้ว อืม รอบสองไม่ออกว่ะ ได้แต่ตัวธรรมดา ละ ต่อไปเป็นเพชรละ สามพันเพชร ใช้ไป วันนี้มันโผล่มาสามตัววะแม่มดจะตาหวานไหมวะ โอ้ แม่มดตาแดง สามรอบละ รอบแรกออก แต่ไม่ใช่ตัวที่ต้องการ เซ็งเลย โอเคมา เลขห้าหมื่นเพชร ซุ้ม ตาหวานไหม เฮ้ย ตาหวานมา ตัวอะไรกัน ไม่ได้ตัวหนึ่ง ก็อย่างดีอะ เจอตัวที่ต้องการหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เศษก่อน เฮ้ย หมา หากมีสายร่วมรบที่ฝ่าความหนาวด้วยกัน ใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะใช่แล้วนะ intro แบบนี้ หมาป่า โอเค เยี่ยม ในคุกกี้ครันช์ช็อกโกชิปมาแล้ววะ โอเค ได้ตัวอะไรวะเนี่ย คุกกี้แครอท เอาวะสามกี่รอบวะเนี่ย ห้ารอบ ห้ารอบได้ตัวละครเลยวะ อะไรอ๋อเดวิล เศษเศษยาวๆเชด ห้ารอบได้ตัวละคร โอเคไปดูกัน ไปเอา อยู่ไหนวะอยู่ไหน นี่ คุกกี้ครันช์ช็อกโกชิป มี skin ไหมไม่มียังเป็นตัวมาใหม่ยังไม่มี skin เฮ้ย โอ เค หาดาวเพิ่มให้มันดีกว่า สุ่มหมดเลยเนี่ยสี่หมื่นเจ็ดพันเพชร สุ่มอีกเพิ่มดาว จะออกไหมวะ โอ้ตาแดง ตาแดงอืมไม่ได้วะ เผื่อมีเศษอยู่ถ้ามีเศษก็น่าจะได้อยู่โอเค สุ่มต่อยาวๆไปอีกสามพัน ได้ไหม ตาหวานไหมหมด เอออย่างนั้น ดูสิจะได้ตัวอะไร สองตัวว่ะ เฮ้ยเห็นลางๆสองตัวป่ะวะ มา อะไรตัวสีฟ้าก่อน อ๋อโคเวอร์ มาแล้ววะ แล้วนั่นก็คือ อะไรอ่ะ อ้าวตัวที่กูพูดถึงตอนแรก แล้วมาเดือ ที่แม่งพูดถึงก็มาด้วยวะไอ้เหี้ยแล้วมาเดือ อะไรนักสำรวจแล้ว มันต้องมีอีกตัวสิวะนี่อีกตัว ถือดาบในมือให้มั่นแล้วใช้แรงวัด ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ อะไรอ่ะดาร์กโกโก้ป่ะวะหรือว่าอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรนะ เออดาร์กโกโก้จริงด้วย อืม ตัวนี้ก็เห็นว่าโหดอยู่นะ ค่อยลองไปปรับทีม ทีมผมก็ยังอยู่เซตเดิมเหมือนเดิม ยังถูกสตาร์ฟไว้เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค ได้ตัวใหม่มาว่ะ สมอีก เอาให้หมดเลย สี่หมื่นเพชรเนี่ย อ๋อ อ๋อ ตาหวานเหมือนกันว่ะ ชื่อมันเอาอะไรเป็นเกณฑ์วัดวะเนี่ย กี่ตัว ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ยังดีอะ เมื่อกี้ก็หลุดเลทสองรอบเลยนะ อะไรวะ เพิ่มโอกาสนะเว้ย อะไรเนี่ย ครีมคล็อกเต็ดวัด มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวได้เจอความเผ็ดร้อน เผ็ดร้อน ตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ คุกกี้มาล่า ไอ้เหี้ยรุนเลทอีกละ มันจะทำยังไงให้มันตรงเลทวะ จะได้อีกตัวมันได้อีกตัวหนึ่งเนี่ย อะไรเนี่ย เศษ อะไรบาวชูก้า เศษ อ่ะ โกโก้ อืม อะโวคาโด อืม ได้มาล่ามาตัวหนึ่ง ไป สิบสองรอบ ตาหวานไหมครั้งนี้ โอ้ ข้ามดีกว่าทีนี้ อืม เฮ้ย ชิ้นส่วนมาแล้วว่ะ เป็นสิบเจ็ดละ สมอีก ตาวะ ตาแดงเหมือนเดิมแน่เลยวะ นั่นไง อ๋อ เว้ย ได้ชิ้นส่วนครบละ มาอีกสิบรอบไป ขอออกหน่อยสิวะ อะ อะไรวะเนี่ย อืม ออกตัวเดียวเองเหรอ ที่มันเพิ่ม เพิ่มโอกาสนะเว้ย เพิ่มโอกาสแต่มันได้ตัวอื่นมาสี่ห้าตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย ตาหวานมาละ ขอเด็ดเด็ด ขอเด็ดเด็ด ขอตัวเดิมอะ สองตัวป่าวะ มันเห็นไม่ชัด เศษ อะไรแพนเค้ก มาแล้ว ตัวนั้นก็คือ จะทำตามที่ฉันขอใช่ไหม วัดตัวอะไรวะ อะไรอะ อ่ะฟักทองเหรอ คุกกี้พายฟักทองไอ้เหี้ยรุนเลดอีกละ อ่ารุนเลด มาตัวนี้มา จากได้อีกตัวมั้งได้ตัวอะไรมั้งอ๋อทับทิมเออได้ใช้อยู่ ว่าเศษขาด ข้ามไปเลยไม่มีละ อะไรวะเนี่ยทีม ดวงกูมัน แย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะไป สิบแปดรอบไป เฮ้ยตาหวานมาอย่างนั้นสิเฮ้ยตาหวานรัวๆเลยวะ ดวงมานะแต่แค่ไม่ตรงเรทเฉยๆ วันนี้มีตัวเดียว ข้ามเลยแล้วกัน ได้ออกละ อ๋อเหี้ยนี่ออกบ่อยจังวะ ยังยังไม่มาอีก บีชรูท ออกตัวท้ายเลยไปะเนี่ย เฮียไม่ให้รู้เลยเหรอ หมา เชี่ยอะไรเนี่ยมากมายได้ฟังบทเพลง ตัวอะไรวะ กูได้มาหลายตัวแล้วเนี่ย ไออะไรอะ อะไรวะ พาเฟ่ โอเคตัวอะไรกันแล้ววะเนี่ย ต้องได้ไปศึกษาตัวละครมาสร้างทีมใหม่ละ ซูมิก ไหนตาหวานไหม โอ้ตาแดงไปเลย ส่วน ไปยี่สิบเพชรเออไม่ใช่ดิสองหมื่นเพชรยี่สิบเพชรอะไรวะ กูเบลอแล้วเนี่ยเฮ้ยตาหวานเนี่ยไอ้ตัวละครคุกกี้สองตัวนั้นมันก็โผล่มาเหมือนกันแต่บางทีก็ตาหวานบางทีก็ ตาแดงวัดเดอะ ได้ตัวหนึ่งว่ะดูดิ ไอ้เหี้ยมันได้ตัวเดียวแล้วมันไม่ได้อีกเลยอ่ะ หมายถึงตัวที่กูต้องการอ่ะ มา นั่นก็คือ โอ้รสนมไม่ได้ใช้ ข้ามเลย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไป ยังแม่งตาแดงแน่เลยวะ โอ้พอ อืมอะไรวะเนี่ยได้นี่ไปอีกหนึ่งหมื่นสี่พันเพชรไอ้เหี้ยนี่ผมมาตัวเดียวมันจะตาหวานไหม โอ้ตาแดงเหี้ย ได้เศษนี่มาอีกตัวนึง ได้เศษเดียว ไป มึงตาแดงแน่เลยวะไอ้เหี้ยโดงกูหมดแล้วเหรอ เอ้าหนักไอ้เหี้ยแม่งกูต้องเอาจากอะไรวะ ไปตัวหนึ่ง มา ขอหมาป่าได้ปะเหี้ยกูเห็นนั่นไงมันเท่อะไอ้มัน ไม่ได้ตัวอื่นมาก็ได้แต่ว่า คือตอนนี้อยากได้หมาป่า ตัวอื่นนะเดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกทีนึงค่อยมาเปลี่ยนให้ทีม มาตัวอะไร เฮ้ยนี่ไงมาอีกตัวนึงแล้วว่ะ เชี่ยแม่งแต่แม่งกว่าจะออกไอ้เชี่ย นานอยู่นะ มาแล้ว คันช็อกโกชิปข้ามไป มาตัวที่สอง ไอ้เฮียแม่ง ห้าห้าหมื่นเพชร ได้สองตัว โอ้เชี่ยแม่งเยอะมาก มีเยอะด้วย ไป รอบสุดท้ายแล้ว ตาหวานไหมโอ้ตาแดง โอ้ไว้เศษเป็นสี่สิบเก้าแล้วว่ะ กดไป อะไรเนี่ยไป ตัวละคร ที่โอ้นี่เป็นระดับ อะไร มันเชื่อนเหรอ อืมน่าสนใจว่ะ นี่นี่ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้นี่ นี่ได้ตัวนี้มา ตัวนี้แหละ อันนี้ได้ป่าวะ ไอ้รถมะม่วง มา เลื่อนระดับ มาอัพดาวให้หน่อย หนึ่งดาว เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ